การใช้งานระบบรับสมัครนักศึกษาออนไลน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ มีทั้งหมด หก ขั้นตอน อ่านประกาศหรือระเบียบการ สร้างบัญชีผู้ใช้งานและลงทะเบียนสมัครเรียน กรอกข้อมูลการสมัคร ชำระเงินค่าสมัคร ตรวจสอบสถานะการสมัคร พิมพ์ใบหลักฐานแสดงการสมัคร ดูประกาศรายชื่อและสถานที่สอบ ขั้นตอนที่ หนึ่ง อ่านประกาศหรือระเบียบการ เปิดเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ดับเบิลยู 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 ดอท KMUTNB ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เลือกเมนูรับสมัครนักศึกษา ปวช และปริญญาตรี หรือเปิดเว็บไซต์การรับสมัครนักศึกษา ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมิชชั่น ดอท เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช อ่านประกาศหรือระเบียบการรับสมัครนักศึกษา ผู้สมัครต้องศึกษาระเบียบการรับสมัคร ประกาศรับสมัครในโครงการต่างๆที่เปิดรับ และสนใจจะสมัครเข้าศึกษา เนื่องจากการรับสมัครนักศึกษาในแต่ละโครงการ หรือแต่ละรอบ มีสาขาวิชาที่เปิดรับ การกำหนดคุณวุฒิ คุณสมบัติผู้สมัคร หรือเงื่อนไขการรับสมัครนักศึกษาที่แตกต่างกัน ผู้สมัครโปรดศึกษาและทำความเข้าใจก่อนทำการสมัคร ขั้นตอนที่ สอง สร้างบัญชีผู้ใช้งานลงทะเบียนสมัครเรียน เมื่อเข้าไปที่หน้ารับสมัครนักศึกษาแล้ว ให้ไปที่เมนูรับสมัคร และเลือกเมนูสมัครเรียน การสมัครเรียน ผู้สมัครควรตรวจสอบโครงการที่เปิดรับ โครงการรับสมัคร รวมถึงควรอ่านขั้นตอนการสมัคร เพื่อทำความเข้าใจและสามารถทำการสมัครได้อย่างครบถ้วนทุกขั้นตอน การสมัครเรียน ผู้สมัครทุกคนต้องสร้างบัญชีผู้ใช้งานเพื่อเข้าใช้งานระบบรับสมัครนักศึกษาออนไลน์ ซึ่งสามารถสร้างได้หนึ่งครั้งเท่านั้น หนึ่งคนต่อหนึ่งบัญชีผู้ใช้งาน โดยทำการลงทะเบียน กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนถูกต้อง ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลก่อนลงทะเบียน และต้องจำรหัสผ่านให้ได้ กรอกข้อมูลลงทะเบียนให้ถูกต้อง กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักให้ถูกต้อง กำหนดรหัสผ่านความยาวไม่ต่ำกว่า หก ตัว และไม่เกิน สิบห้า ตัว รหัสผ่านต้องเป็นตัวเลขและตัวอักษรภาษาอังกฤษรวมกันเท่านั้น ยืนยันรหัสผ่านให้ตรงกับรหัสผ่านที่กำหนด กรอกชื่อเป็นภาษาไทยให้ถูกต้อง และไม่ต้องใส่คำนำหน้าชื่อ กรอกนามสกุลเป็นภาษาไทยให้ถูกต้อง กรอกอีเมลของตนเองให้ถูกต้อง กรณีที่ลืมรหัสผ่าน ระบบจะส่งรหัสผ่านผ่านทางอีเมล กรอกยืนยันอีเมลให้ถูกต้องตามที่ได้กรอกไว้ด้านบน ก่อนกดลงทะเบียน ผู้สมัครต้องตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล และจดบันทึกรหัสผ่านเก็บไว้สำหรับการล็อกอินเข้าสู่ระบบ เพื่อป้องกันการลืมรหัสผ่าน และให้การเข้าสู่ระบบรับสมัครในทุกครั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ขั้นตอนที่ สาม กรอกข้อมูลการสมัคร ผู้สมัครเลือกโครงการที่ต้องการสมัครเข้าศึกษา กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนและรหัสผ่าน จากนั้นกดปุ่มล็อกอินเพื่อเข้าสู่ระบบการรับสมัคร ผู้สมัครอ่านรายละเอียดการยอมรับเงื่อนไขและข้อตกลงก่อนทำการสมัครเข้าศึกษาต่อให้เข้าใจ หากเข้าใจเงื่อนไขและข้อตกลงการสมัครและพร้อมจะปฏิบัติตามแล้ว ให้กดยอมรับเงื่อนไขการสมัครและกดปุ่มถัดไป กรอกข้อมูลการสมัครให้ครบถ้วนถูกต้อง ให้เลือกหรือกรอกข้อมูลทุกช่องที่มีเครื่องหมายดอกจัน กรอกข้อมูลวุฒิการศึกษาของผู้สมัครที่ใช้สมัครในช่องสาขางาน หากไม่มีสาขางาน ให้เลือกคำว่าไม่มีสาขางาน กรอกข้อมูลสถานศึกษาและสถานะการศึกษา เลือกคณะหรือวิทยาลัย สาขาวิชาที่ต้องการสมัคร ซึ่งเงื่อนไขการเลือกอันดับเป็นไปตามที่ระบุในแต่ละโครงการ สำหรับโครงการรับตรงสอบข้อเขียน จะให้ผู้สมัครเลือกสนามสอบ อัปโหลดรูปภาพหรือเอกสารต่างๆที่กำหนดไว้ในแต่ละโครงการ กรอกข้อมูลส่วนบุคคลและสถานที่ติดต่อ ข้อมูลบิดามารดา โดยเริ่มจากกรอกข้อมูลบิดาก่อน และตามด้วยข้อมูลมารดา เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จ ให้ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลอีกครั้ง ก่อนกดปุ่มถัดไป ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลเพื่อยืนยันข้อมูล จัดเก็บข้อมูล และพิมพ์ใบแจ้งการชำระเงินค่าสมัคร ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลที่ผู้สมัครได้กรอกข้อมูลไว้แล้ว ทั้งนี้ผู้สมัครจะทราบข้อมูลวิชาสอบ กำหนดวันสอบและเวลาสอบด้วย ตรวจสอบข้อมูลของผู้สมัครที่ได้กรอกข้อมูลไว้แล้วให้ถูกต้อง จากนั้นให้กดปุ่มจัดเก็บเพื่อจัดเก็บข้อมูล หากข้อมูลไม่ถูกต้องให้กดปุ่มย้อนกลับเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องอีกครั้งก่อนการจัดเก็บ ขั้นตอนที่สี่ ชำระเงินค่าสมัคร เมื่อจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกพิมพ์ใบแจ้งการชำระเงินค่าสมัคร เพื่อพิมพ์ใบแจ้งการชำระเงินค่าสมัคร หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือ Barcode ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือใบแจ้งการชำระเงินค่าสมัคร ซึ่งสามารถชำระเงินได้สามช่องทางดังนี้ หนึ่ง ชำระเงินผ่านโมบายแบงกิ้งได้ทุกธนาคาร สอง ชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขา ซึ่งจะมีค่าธรรมเนียมธนาคาร สิบ บาท สาม ชำระเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย ในการสมัครเรียนจะมีกำหนดวันชำระเงินค่าสมัครตามวันที่ต้องการ ดังนั้นผู้สมัครต้องตรวจสอบและต้องชำระเงินค่าสมัครภายในวันที่ที่กำหนดในใบแจ้งการชำระเงินค่าสมัคร หากเลยกำหนดวันที่ระบุไว้ในใบแจ้งการชำระเงินค่าสมัคร จะไม่สามารถชำระเงินค่าสมัครได้ ผู้สมัครควรพิมพ์ใบแจ้งการชำระเงินค่าสมัครภายหลังการสมัคร หรือไม่ควรเกิน สาม วันหลังจากที่ทำการสมัคร เนื่องจากใบแจ้งการชำระเงินค่าสมัครมีวันหมดอายุ ผู้สมัครควรอ่านข้อควรทราบให้เข้าใจ เพื่อที่จะได้ปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้อง การสมัครจะสมบูรณ์เมื่อผู้สมัครชำระเงินตามกำหนดเวลาในใบแจ้งการชำระเงินค่าสมัคร หากผู้สมัครไม่ได้ชำระเงินภายในระยะเวลาที่กำหนดตามใบแจ้งการชำระเงินค่าสมัคร กรณีที่ยังไม่สิ้นสุดระยะเวลาการสมัคร ผู้สมัครสามารถกรอกข้อมูลการสมัครใหม่ได้อีกครั้ง แต่ในกรณีที่สิ้นสุดระยะเวลาการสมัครไปแล้ว จะไม่สามารถดำเนินการใดๆได้ ถือว่าผู้สมัครไม่ประสงค์จะสมัคร และจะเรียกร้องสิทธิ์ใดๆจากมหาวิทยาลัยไม่ได้ กรณีที่ผู้สมัครไม่ได้พิมพ์ใบแจ้งการชำระเงินทันทีภายหลังจากการสมัครหรือการจัดเก็บข้อมูล สามารถทำการจัดพิมพ์ใหม่ได้ดังนี้ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน เลือกลำดับที่ กรณีที่สมัครมากกว่าหนึ่งครั้ง ผู้สมัครต้องเลือกว่าจะใช้การสมัครสอบครั้งใด ใบแจ้งการชำระเงินค่าสมัคร จะพิมพ์ได้ในกรณีที่ใบแจ้งการชำระเงินค่าสมัครยังไม่หมดอายุ แต่หากใบแจ้งการชำระเงินค่าสมัครหมดอายุ ผู้สมัครต้องเลือกสมัครใหม่อีกครั้ง และต้องยกเลิกการสมัครเดิม ขั้นตอนที่ ห้า ตรวจสอบสถานะการสมัคร กดลิงก์ตรวจสอบสถานะการชำระเงิน กรอกเลขประจำตัวประชาชน ผู้สมัครสามารถตรวจสอบสถานะการสมัคร หลังจากชำระเงินค่าสมัครสอบแล้วนับไป สาม วันทำการ ไม่นับรวมวันเสาร์ วันอาทิตย์ และวันหยุดราชการ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมิชชั่น ดอท KMUTNB ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เลือกเมนูสมัครเรียน ไปที่ข้อมูลทั่วไป แล้วเลือกตรวจสอบสถานะการชำระเงิน เพื่อจะได้ทราบว่าการสมัครสอบของท่านสำเร็จเสร็จสมบูรณ์หรือไม่ สถานะการสมัคร สมัครสอบสำเร็จ หมายถึง การสมัครสอบเสร็จสมบูรณ์ สถานะการสมัครรอชำระเงิน หมายถึง การสมัครสอบยังไม่สมบูรณ์ หลังจากที่ได้ชำระเงินค่าสมัครสอบไปแล้ว สาม วันทำการ ไม่นับรวมวันเสาร์ วันอาทิตย์ และวันหยุดราชการ หากสถานะการสมัครยังคงรอชำระเงิน ให้ผู้สมัครโทรติดต่อมหาวิทยาลัยเพื่อตรวจสอบข้อมูล ขั้นตอนที่ หก พิมพ์ใบหลักฐานแสดงการสมัคร ดูประกาศรายชื่อและสถานที่สอบ กดลิงก์พิมพ์ใบหลักฐานแสดงการสมัคร กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน เลือกลำดับที่ตามโครงการที่ต้องการพิมพ์ในใบหลักฐานแสดงการสมัคร ทั้งนี้สถานะการสมัครต้องเป็นสถานะการสมัครสอบสำเร็จเท่านั้น จึงจะพิมพ์ใบหลักฐานแสดงการสมัครได้ ใบหลักฐานแสดงการสมัครจะใช้เป็นหลักฐานในวันทดสอบ สอบข้อเขียน และสอบสัมภาษณ์ ซึ่งจะเริ่มพิมพ์ได้ในวันที่ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบ และประกาศสถานที่สอบ ผู้สมัครจะทราบข้อมูลการสมัคร เลขที่สมัคร เลขที่นั่งสอบ สำหรับโครงการรับตรงสอบข้อเขียน ในใบหลักฐานแสดงการสมัคร จะระบุสถานที่สอบข้อเขียนด้วย ทั้งนี้ในวันสอบข้อเขียน ห้ามมิให้ผู้เข้าสอบนำใบหลักฐานแสดงการสมัครสอบเข้าห้องสอบ